สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับฟ้าและก็โฮดี้นะคะ ในช่วงของ แม่หมาพาเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะเปิดกันที่เซ็นทรัลวิลเลจนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บางแสนค่ะ เนื่องจากที่นี่นะคะเป็นทางผ่านระหว่างทางไปบางแสนฟ้าก็เลยขอแวะมาช้อปปิ้งให้มันพักผ่อนหย่อนใจนิดนึงนะ ได้ข่าวว่าที่นี่ของราคาน่ารักย่อมเยานะคะ เผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปค่ะ และระหว่างวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะไม่ลืมพกถุงยังชีพของน้องโฮดี้มานี่แน่ถุงนี้นี่เองนะคะ ซึ่งน้องอ่ะไม่สามารถเข้าได้ในทุกร้านนะคะ อย่างวันนี้ที่โฮดี้อ่ะได้เข้าก็จะมีพูม่าวิกตอเรียซีเคร็ตนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองสอบถามพนักงานดูก่อนว่าเข้าร้านไหนได้บ้างอ่ะเรามาเริ่มกันที่ Adidas ก่อนเลย เข้าไปแล้วก็อย่าลืมถามโปรโมชั่นในวันนั้นๆก่อนนะคะ เพราะโปรโมชั่นอ่ะมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละช่วง อย่างเช่นวันนั้นที่ฟ้าไปอ่ะซื้อ 5 ชิ้นจะลด 40% ซึ่งหมายความว่าบางชิ้นอ่ะมันจะลด 10 20 15 อะไรอย่างเงี้ย จะได้เป็นการคำนวณว่าซื้อแบบไหนถึงจะคุ้มที่สุดนะอ่ะไม่รอช้าเราไปลองเสื้อกันดีกว่า วันนี้ก็จะลองแบบสเตียล่าเดรสนะคะ แล้วก็ เสื้อออกกำลังกายเล็กน้อยนะ แต่ว่าคือเบอร์ที่เนี่ยมันมีไม่ครบ ดังนั้นอ่ะฟ้าก็เลยจะแนะนำว่าให้ไปใน section ของ Adidas ออนไลน์มันจะมีเซลล์เหมือนกัน และบางทีอ่ะ1ชิ้นก็ลด 40% นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยมันสามารถทำการส่งคืนแล้วก็ refund ได้ ดังนั้นอ่ะมันไม่มีปัญหาเลยเว้ย ดังนั้นคนที่รู้เบอร์ตัวเองอ่ะแนะนำให้ซื้อออนไลน์ เพราะว่าส่งฟรีแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทางมาอีกจ้า ไม่เหนื่อย และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ฟ้าได้มาในวันนี้นะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปไปบางแสนกันต่อเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาไปเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วที่บางแสนนะคะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ตลาดปลาค่ะ ตั้งอยู่บนถนนข้าวหลามนะ ซึ่งภายในเนี้ยจะมีขายพวกอาหารสด อาหารญี่ปุ่น ซาชิมิต่างๆนะคะ การตกแต่งก็ได้ feel ญี่ปุ่นมากเลยนะคะ ดังนั้นอ่ะถ่ายรูปสวย ข้างในก็จะมีพวกขายหอยต่างๆ ขายปลาหมึก ขายซาชิมิ โซนด้านนอกนะคะ ก็จะมีพวกขนมปังปลา ไส้ถั่วแดง ทาโกยากิ ของหวาน น้ำแข็งใส ไอศครีมต่างๆค่ะ ยากินิกุก็มีนะคะ วันนี้ฟ้าลองสั่งเป็นตัววากิวดูค่ะ ร้านข้างๆค่ะ ฮันนิมิโซะซาชิมิก็มีนะคะ ปลาหมึกสดค่ะ แล้วแต่เลยว่าอยากย่างแบบไหนมีหมด ปลาหมึกกระดึบก็มีค่ะ ซึ่งทุกอย่างอะราคาน่ารักจับต้องได้ เพราะทุกอย่างมันอยู่ range ประมาณแบบ150 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาหอยนางรมอะสดมาก แล้วก็ราคาดี ซาชิมิคือดีหมดเลย คือไม่เสียเที่ยวที่ขับมาลองชิมอ่ำ แต่มันจะทานลำบากหน่อย เพราะว่า มันจะแบบไม่มีจานอะไรให้อะทุกอย่างมันเป็นพลาสติก นี่คือข้าวเนื้อวากิว ให้ดูเนื้อ หนวดปลาหมึกมาแล้ว ในส่วนของตัวหนวดปลาหมึกยักษ์ใช่ไหมคือราคามันโอเคนะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าอยากกินแบบไหน แต่คือเขาขายทีละ1หนวดใหญ่เขาไม่แบ่งขายค่ะ ดังนั้นน่ะ มันกินไม่หมดยังไงก็ต้องเอากลับบ้านนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่กลัวหมาร้อนไม่ร้อนนะ ดูขนโฮดี้สีพัดลมตัวใหญ่ส่องสาดกระจายจ้า ไม่มีทางร้อนจ้า สบายใจไปหนึ่งค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ฟ้าจะมากินขนมต่อนะคะ ที่ร้านวังบูรพานะคะ วันนี้ฟ้าไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าฟ้าเอาน้องโฮดี้มาด้วย ก็เลยต้องเลือกร้านที่เป็นร้าน pet friendly นะคะ ตั้งอยู่ตรงริมหาดบางแสนนะคะ ส่วนข้างในของร้านเนี่ยก็จะมีกิมมิคหลักๆเลยนะ ก็จะมีน้องปลาตัวมหึมานะ ปลาช่อนอเมซอน ห้ามให้หมาลงไปนะ เดี๋ยวโดนกัด ไปลูกไปเราไปกินขนมกัน ตามมาเลย ที่นี่นะคะก็จะไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีขนมไอศครีม ขนมไทยรวมถึงอาหารกรุบกริบนะคะ เป็นของว่างสำหรับนั่งพักตอนบ่ายนะคะ ซึ่งหลังจากช่วงบ่ายเนี้ยพอพระอาทิตย์เริ่มดีขึ้นเพราะตอนนี้ร้อนมาก เดี๋ยวฟ้าค่อยไปตระเวนถ่ายรูปที่ต่างๆต่อ
ค่ะ และนี่ก็เป็น1วันสบายๆของฟ้ากับโฮดี้นะคะ เพราะว่าฟ้าไปแค่เช้าเย็นกลับนะคะ มันก็เลยจะไปเที่ยวได้แค่ประมาณนี้ค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟ้าทำวิดีโอนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ